ไป เฮ้ย เอา ลาก่อนสามวัยกูดบายสามเชยอย่าหลอกกันเลยถ้าจิ้มไม่เคยรักพี่พี่รักจิ้มหมดหัวใจรักจิ้มเราเจ็บทุกทีชีช้ำมากี่ปีจิ้มเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเธออีรอบเดิมเดิมไม่เคยจะเฟิร์มรักให้ต้องควักต้องใจน่าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายแต่ตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิ้มเขียนจดหมายล่าจิ้มใจแล้วจุ๊บจุ๊บจิ้มที่โจรใจคุณเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จูบใจจนจบจริงจริงใจ ใจจากจิ้มจิ้มจ้าใจจึงอยากจะโจ ชิงชาพาทั่วให้มัวหลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซอกน้องจิ้มที่เขารบพี่คงไม่ขอพี่จิ้มเฮ ตา เขียนจดหมายลาชิมแจ๊กแต่งแจวจุบจุบจิ้มจึงโจบแจกปุบเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จูบจอยให้จะจบจริงจริงแจ๊กแจ๊กใจจากจิ้มจิ้มจ้าแจ๊กจิ้มอยากจะจบชิงฉับพาทั่วให้มัวหลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซอกน้องจิ้มที่เขารบพี่คงไม่ขอให้จิ้มเฮ ตา น้องจิ้มที่เขารบพี่คงไม่ขอบจิ้มแล้ว แม่แก้วตา ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้อาจาพอดี พอทุ่มมาตรงก็แต่งองค์ยืนอู้ แถวเลียงลายไม้ไปดูกองดิ พอลมหนาวพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นเรา ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอต้องยืนก็ต้องมายืนละเลงอะไรไปกับเพลงให้ได้จังหวะดี มายังกายสายเอวก็อ่อนสายดีกว่านี้ได้ขึ้นละกี กะตา โอ้ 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 ละนา บัดนี้ยายแหลมแก่เรา ผมยาวสีขาวก็จัง หมดเรี่ยวแรงฟ้ารักไม่โลกอยนางอาพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันจะหัวสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดพง บัดนี้ยายลำแก่เรา ผมยาวสีขาวก็จัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักเมโลกอยนางอาพัดวีเอาชาย เป็นอาชีพต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจหัวสะใจถ้าจะดูก็ออกไปที่พัทยาพาดโพ
คนโสดจ้า เพื่อนฉันคนนี้นะชื่ออีเมอหอยา น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียวเอาละคืนนี้มีสักตุ้มเล็กแน่ๆสิ
สัตว์เพียวไปละมันก็เริ่มตันลันแฟนละแฟนละมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนนั้นเราต้องทำยังไง
ยังไงยังไง
กว่าสามก็มากว่าสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แหละ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิโบ
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เมา แล้วก็เรือนใกล้ใจเพื่อนๆบ้างมาอีเมลช่วยหยุดได้มาไม่งั้นกูร้อนตามเลย
ฉันว่า
โอ้ยเมาแล้วก็กันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเราเพียวราดสักเกิดสักเกิดได้ไหมมาวันร้องงอแงเอาข่าวบอกอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สุดสุดสุด
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ ด้านหลังโยกมาด้านหลังเลย
สักเที่ยวไปละมันก็เริ่มตันลันตันละแป้นละมันบอกคืนนี้ยังได้แฟนนั่นแล้วต้องทำยังไง กว่าสามก็มากกว่าสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสุดยอด
เมรอน
อีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เมรอนเอาอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันดีนะต้องละฝัน ว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปหาเจอจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำด้วยสิ เสียผู้ให้ตั้งหลายหนเสียบลงเสียบลงตั้ง5-6 ที ตกใจและตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ดีไหมคะดีไหมฝันดีเนาะ ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉัน ผู้ชายอะไรนายกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมี ฝันว่าละคิดอยู่ว่ามาจะถูกลวน ลา ชุมพรฝันดีไหมคะ ฝันดีไหมคะ ฝันดีเนาะ ฝันว่าอะไรล่ะ อะไรนะฝันว่าได้แก้ผ้าหนึ่งที อุ้ยตายแล้ว ฝันแปลกจริงเชียว ฝันอะไรฝันว่าได้ไปแก้ผ้าที่รักทำอะไรล่ะว่ายน้ำนะสิ ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
ฝันว่าได้ว่ายน้ำกับแดนเซอร์ชายลำไยด้วยนะสิ
ใช่ เปียกเลย
ฝันว่าละคิดอยู่ว่างๆจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอมุบมับอนุบนับปะพอจับเขาจี ตกใจละตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจัง เสียดายจัง เฮ้ย ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนายกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมี ฝันว่าละคิดอยู่ว่ามาจะถูกลวน ลา ถ้าถูกลวน ลา อันนี้คือหลังจากนี้เราจะมีเลทการลวนลามนะคะ อันนี้เลทการลวนลาม0 บาทเราจะลวนลามแบบนี้ลวนลาม อันนี้เลท0 บาท อยากดูเลท100ไหมคะ เลท100หนูรับตังก่อน ให้ใคร ให้หนู เลท500ต้องรับตังก่อน เลท500 บาทหนูมารับตังก่อน เจอารับตังก่อน500 บาท นี่ รับตังก่อนรับตังก่อน รับตัง อะไรนะ
คุณคิดว่าผมไม่เห็นแก่เงินเหรอ
ทีมงานเราไม่เห็นแก่เงินหรอกเห็นแก่ได้500พอไหม
ไม่พอหรอก
ขาดอีก1,000 <laughs> อะไรเอาสิคะเอา500พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ นั่งรถมาจากปทุมธานี อะไรนะ ยังไม่ซื้อค่ะ ยังไม่ซื้อตอนนี้จองไว้รอคนจ่ายยังไม่มีคนจ่าย อะไรนะ ฮะ ค่าน้ำมันรถเอาค่าน้ำมันก่อนดีกว่า อันนี้500เอาละโอ้ย
โอ้ ตรงจุดซะด้วย
รับตังค์500ลวนลามขั้น500ลวนลามแบบน่ารักแบบซอฟใสแบบ500 บาท500นี่ยังอยู่ในขั้นซอฟใสนะ โอเค ฝันว่าละคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามเด้ มึง
นี่ขนาด500นะเนี่ยอยากเห็น 10,000 ครับ
500ขนาดนี้กูไม่กล้ารับตังค์แบงค์พันแล้วกูกลัวมันเกินไป
มินจ้าง1,000อ่ะ
500ซอฟใสคือซอฟกี่โมง มิน เอาตังค์มาจ้าง1,000ดิ เด็กพี่เขาขอทุ่มเขาเกทับ500เขาให้1,000
พร้อมโอนครับ
พร้อมโอนน้องเจอาเด็กพี่เขาขอ1,000เขาจะพร้อมจ่าย1,000เขาจะโอนตอนเลิกงาน1,000เมื่อให้คุณ
ใช่
เกทับเมื่อกี้500เขาบอกได้ถอดเสื้อเขาอยากดูว่า1,000มันจะขนาดไหน อยากดูไหมฮะ1,000อยากดูไหมฮะ อยาก ดูสิมิ้นจ่ายอะ ให้เท่าไหร่นะเราให้เท่าไหร่นะ
1,000แต่ยืมก่อนนะ
1,000อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวให้เบิกค่าตัว พร้อมโอนพร้อมโอนพร้อมโอน อันนี้ 1,000 บาทนี่อยากให้ น้องมิ้นลวนลามหรือเจอาลวนลามดีคะ เอามิ้นนะเอามิ้นนะโอ้โหเจอาตกกระป๋องไปเลยเขาไม่ดูคุณแล้วเขาจะดูน้องมิ้นแสนซนคนสวยนี่เห็นไหมนี่ไปเล่นคอนเสิร์ตมาทั่วประเทศนะที่รักนะเพิ่งจะมีที่นี่แหละชุมพรที่เห็นค่าของผู้หญิงอย่างพวกเรา 1,000 บาทพร้อมโอนอ้าวขอสแกนคิวมา
ไอ้นี่ก็ไวเกิน